ยิงได้ทุกลีก ทุกทัวร์นาเมนต์ ทุกช่วงวัย ตำนานที่ยังมีลมหายใจ เปิดสถิติการยิงประตูทั้งหมด เก้าร้อยสามสิบแปด ประตูของคริสเตียโน โรนัลโด พร้อมแฮตทริกของโรนัลโดยิงครบ หกสิบหก ครั้งตลอดชีวิตค้าแข้ง ทำประตูให้กับเรอัลมาดริด สี่ร้อยห้าสิบ ประตู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประตู ยูเวนตุส หนึ่งร้อยหนึ่ง ประตู อัลนาเซอร์ เก้าสิบเก้า ประตู สปอร์ติ้งลิสบอน ห้า ประตู ทีมชาติโปรตุเกส หนึ่งร้อยสิบสาม ประตู รวมทั้งหมด เก้าร้อยสามสิบแปด ประตู ทำแฮตทริกให้กับเรอัลมาดริด สี่สิบสี่ ครั้ง ทำให้กับทีมชาติโปรตุเกส สิบ ครั้ง ยูเวนตุส สาม ครั้ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สาม ครั้ง อัลนาเซอร์ หก ครั้ง รวมทั้งหมด หกสิบหก แฮตทริก อายุ สามสิบเก้า แต่ยังยิงกระจายไม่หยุด คริสเตียโน โรนัลโด เท่ากับความสุขในทุกมิติของฟุตบอล